ครับ ก็ไปหลายๆช่องทางเนาะแต่อันดับแรกท่านก็เข้าแผนท่านซะก่อน ครับ อันนี้ก็ท่านก็อาจจะเข้าแผนอบจไว้พอถึงเวลาขอไปช่องทางไหนเนี่ยมันจะเริ่มต้นด้วยในแผนนี่ว่า
จังหวัดนะครับจังหวัดเราเองก็มีคณะในโครงการว่า ทำตรงนี้
วรงค์คลังเงิน กับผมพันเอกทวีศักดิ์สมพงษ์ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านจันทร์ ในนามของคณะผู้จัดทำโครงการกำจัดวัชพืชอ่างเก็บน้ำบ้านจันทร์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ใน พิธีเปิดโครงการกำจัดวัชพืชอ่างเก็บน้ำบ้านจันทร์ในวันนี้ การดำเนินงานโครงการกับหน่วยงานและส่วนราชการต่างๆ ได้แก่ กองบิน ยี่สิบสาม อ่างเก็บน้ำบ้านจันทร์มีพื้นที่ สามพันสี่ร้อย หกสิบ ไร่ หนึ่งงาน สิบสอง ตารางวา โครงการกำจัดวัชพืชเป็นการบรรยายสรุปและ ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงาน โดยมีการบรรยุบรรยาย
ครับประจำกองบิน ยี่สิบสาม ก็เป็นเลขานุการคณะกรรมการคณะเจ้าหน้าที่ทำงานบริหารจัดการน้ำของกองบิน ยี่สิบสาม ครับ ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลเกี่ยวกับอ่างเก็บน้ำบ้านจันทร์ดังนี้ครับ ก็ปัญหาวัชพืชก็คือก็ยังไม่จบครับในสนามก็ยังมีอีก แต่ว่ามันจะเริ่มมีเพาะปลูกเยอะขึ้นนะครับ ก็ได้เรียนไป ในช่วงปลายปีก็ส่งที่กลับมาอีกชุดหนึ่งครับ จะลงมาส่งให้หมดเลย ในสิ่งที่เหลือในอ่างที่เราทำไม่ได้นะครับ จากข้างนอกตัวไปข้างนอกครับ
ก็ ชลประทานก็ได้เข้ามาดำเนินการปรับปรุง ส่วนบ้านจันทร์ตอนนั้นปัญหาของบ้านจันทร์ก็ชำรุดด้วย มีชำรุดมีอาจจะเหมือนกันเมืองนะครับผมผมในวันที่มาก็ได้วิ่งมาดูที่นี่นะครับก็เห็นมีต้นเอ่อไม่ใช่ผักตบนะครับแต่ว่าก็เป็นวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำเหมือนกันนะครับก็ เป็นห่วงว่าถ้ามันไหลทะลักเข้าไปในเมืองอุดรธานีเนี่ย สี่ที่ผ่านมานะผมอยู่ เดือนที่แล้วนะฮะทีนี้ก็ก็วันที่สิบเก้าก็เลยเอาเครื่องจักรเครื่องมือเข้ามานะโดยได้รับความสนับสนุนจาก ส่วนบริหารทรัพยากรที่สามจังหวัดขอนแก่นกรมชลประทานนะครับตั้งอยู่
ไปอะไรก็ตามแต่นะครับระบบทางเดินของน้ำก็จะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ ความเห็นผมเนี่ยผมคิดว่าในการที่จะดูแลตรงเนี้ยนะครับ มันก็อาจจะต้องมี กระบวนการทั้งมาตรการในช่วงเร่งด่วนคือระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะครับ ฟังดูเหมือนกับว่าในมาตรการเร่งด่วนเนี่ย หลายภาคส่วนได้ร่วมมือกันอย่างดีแล้วนะครับ คือทั้งในเรื่องของการที่จัดการเรื่องวัชพืชต่างๆนะครับ คงต้องเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะทันทีทันใดเนี่ย ผมว่ามันน่าจะลำบากนะแต่ผมคิดว่า <coughs> ทุกภาคส่วนให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็
บูรณาการ แต่มันจะ เป๋เนี่ย ลงไประวัง
<laughs>